ใส่ตะกร้าเลย พี่ย่าเห็นเห็ดผึ้งเกาลัดเยอะมากค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่เก็บค่ะ เพราะว่ามันเต็มตะกร้าแล้วเด้สู ทุกคน ใต้ต้นสนที่มีเห็ดก็จะเป็นต้นสนชนิดนี้นะคะ หรือต้นสนชนิดนี้คุณผู้ชมจะสังเกตใบ ใบเขาจะมีความแตกต่างนะคะ คุณผู้ชม ชนิดนี้กับที่เป็นพุ่มๆอยู่ตรงนู้นชนิดเดียวกัน แต่ต้นใหญ่นี้ความใบเห็นไหมคะ อันนี้เขาจะเอาไปทำต้นคริสต์มาสค่ะ เห็นไหมเขาจะมีความแตกต่างผึ้งเกาลัดงามงามไม่เอาเขา ถ้าไม่เอาเข้าไปจะรู้สึกผิดค่ะ นั่นดอกนึงเน่าละ เจอเห็ดร่มอีกค่ะคุณผู้ชม นี่จ้า อันนี้คือจะเรียกว่าสาวใหญ่นะคะ สาวใหญ่ ยังไม่วัยชราสักทีเดียว เจออีกค่ะ อันนี้เหมือนมีคนมาเด็ด หรือว่าอะไรมากัดเขา อืม ไม่เป็นไรเราเอาดอกนี้ นี่ค่ะ วัยชราที่แท้ทรู เสียดายดอกนี้คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เสียดายจุง ส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะคะ มาเด็ดเล่น ไม่ได้มาเด็ดเล่นหรอก คือเขาไม่มั่นใจไง ว่าเออมันเป็นเห็ดอะไรอะไรยังไง เขาก็เด็ดขึ้นมาดู แก่แล้ว นี่เห็ดร่ม ดอกวัยรุ่นอีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ สังเกตไหมว่าวงแหวนจะไม่มีหักขานี่หักก๊อตออกเลย นี่ค่ะ ใต้ต้นสนก็จะมีทั้งเห็ดผึ้งเกาลัด ก็จะมีทั้งเห็ดผึ้งหวาน ทั้งเห็ดผึ้งน้อยขาแดง หรือแม้แต่เห็ดร่ม นั่นค่ะ เห็ดร่มค่ะ แต่เขาแก่แล้วพี่ย่าก็จะไม่เอาค่ะ แม้แต่เห็ดดินนะคะ ก็เกิดค่ะ นี่คือลูกสนค่ะ นี่ พอหน้าฤดูหนาวนะคะ ประมาณ December เอ่อ แล้วก็มกรา ลูกสนตัวเนี้ยเขาจะมีเห็ดเกิดขึ้น เห็ดตัวนั้นกินได้ค่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสพี่ย่าจะพามาเก็บ นาน <laughs> โชคเข้าข้างเราอีกแล้ว ทางกลับบ้านนะจ๊ะคุณผู้ชม ดูค่ะ งาม โบเลยทีเดียวเชียว ทางกลับบ้านจริงๆ คุณผู้ชม โดนกินหัวหน่อย แต่เราตัดออกได้จ้า ไม่มีปัญหาเลย สงสัยโดนกินตั้งแต่อยู่ในมอส นี่ <laughs> ไม่มีปัญหาจ้ะ เราตัดออกได้จ้ะ ดอกเขาใหญ่ค่ะ นี่จ้า เอามาใส่ตะกร้าเลย พี่ย่าเห็นเห็ดผึ้งเกาลัดเยอะมากค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเราไม่เก็บค่ะ เพราะว่ามันเต็มตะกร้าแล้วเด้สู คุณผู้ชม พี่ย่าเห็นฝรั่งเขาตัดไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเวลาฝรั่งตัดเห็ดอ่ะเขาจะตัดออกอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชม แต่ในขณะที่พี่ย่ามองไปนั่น สายตาดันเห็นดอกนั้นค่ะ คุณผู้ชม ดูสิ ดูความตาของพี่ย่าดิ ป๊าด ตาดีแท้ อ๋อ เห็ดเกลือค่ะ นึกว่าเห็ดผึ้งหวานคุณผู้ชม ดีใจหมดเลย ปรากฏว่าเป็นเห็ดเกลือจ้ะ ไป เราไปตัดขาเห็ดของเรากัน โอ้ย มือตะกี้นี่สะใจมากเลย จุ่มเดียวจริงๆคุณผู้ชม คือเอาจริงๆนะ พี่ย่าไม่เคยสอดส่องใต้ เอ่อ ใต้ต้นสนเล็กเลย ไม่เคยมองไม่เคยแลเขาเลยจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะพาตัดขากันนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ มาค่ะ ตัดขากันค่ะ อ๋อ ขาไม่ได้นะคะ อันนี้คือขาไม่ได้ เราก็ตัดออกเลยค่ะ อ๋อ เห็ดเยอะมากคุณผู้ชม นะคะ เราก็ตัดแล้วก็เอาเขาไว้ที่ป่าเลย แต่ดอกใหญ่อะพี่ย่าจะเอาไปทำเชื้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ คุณผู้ชม อร่อยค่ะ แกงอร่อย กรุบกรอบ พี่ย่าชอบชอบ อันนี้คือจุ่มเดียวเวิ้งเดียวนะคะ โอ้ เขาอยู่ใต้มอสไงคุณผู้ชม แล้วเขาไปแอบอยู่อ่ะ มันก็มองยากเนาะ นี่ค่ะ อ่อนงามค่ะ คู่แม่ลูก พี่ยาก็จะตัดเขาออกอย่างนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตัดออกเยอะไม่ได้เสียดายเขาอร่อย ลูกเขา ขาเขาลูกเขาขาเขาค่อนข้างเอ่อนิ่ม นี่จ้ะ แข็งมากคุณผู้ชม มงต้องลงนะดอกนี้ มงต้องลงให้หล่อนนะดอกนี้ ดูค่ะ สวยงาม โอ้ อันนี้โดนกินค่ะ นี่ตัดออกเลย อุ้ยเสียดายขา นี่จ้ะ คุณผู้ชมดูนี่ คุณผู้ชมเห็ดหนักมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะพาเดินอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าพี่ย่าบอกว่าถ้าเก็บได้เต็มตะกร้าแล้วจะพากลับบ้านนะคะ แล้วฝนก็จะตกด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเดินหาอีกแป๊บเดียวค่ะ คุณผู้ชม เพราะเราก็เพิ่งเข้ามาเนาะ ยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลย ที่เราเดินเข้ามา แล้วเราได้เห็ดดูสิ จุ่มเดียว มาตัดขากันจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ งามงาม ดูค่ะ งาม แล้วมีอีกสามดอกนะคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อันนี้มันเห็ดเกลือใช่ป่ะ นี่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  นี่ค่ะ ดอกนี้นิ่มแล้วค่ะ ดอกนี้ก็แก่ ดอกนี้เอาได้แต่ว่าพี่ย่าไม่เอาค่ะ นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ เอาเขาไว้ที่ป่านี่แหละค่ะ ถ้าใครมาเจอถ้าเขาอยากเก็บก็ให้เขาเก็บไปเลยค่ะ เราเอาเห็ดผึ้งหวานนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณผู้ชมดูดอกนี้ค่ะ อยู่ใต้หญ้า อันนี้คือพี่ย่าพาเดินไปรถนะคะ พาเดินกลับบ้านเพราะว่าเราได้เห็ดเยอะมาก ดูความขาสิคะพี่ย่าพยายามกดกดหญ้าลงค่ะ เพราะว่าถ้าเห็นเป็นนูนๆตูนๆขึ้นนี่คือเห็ดนี่อะไร เห็ดผึ้งเกาลัด นั่นจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ ตัดดอกนี้ก่อน งามมากค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีความนิ่มค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้หญ้า นี่ค่ะ ได้แล้ว จ้ะสงสัยน้องกวางมากินเห็นขี้กวางอยู่ทุกคน เต็มตะกร้าแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม เราจะกลับกันแล้วจ้า งามมาก ไปค่ะ ผึ้งเกาลัดงามงามไม่เอาเขาถ้าไม่เอาเข้าไปจะรู้สึกผิดค่ะ นั่นดอกนึงเน่าละ อุตส่าห์มาหลบลี้หนีหน้า ป้าย่าก็ยังมาเจออีกโอ้ย นี่ ปิดรูจ้ะ ปิดรู ขาจ่อยไปหน่อย ใกล้จะถึงรถเราแล้วคุณผู้ชมเก็บเบี้ยใบ้ลายทางไปก็เยอะมากเลย เพราะว่าป้าย่าเอา ขาตั้งกล้องออกแล้วไงคะเพราะมันจะถึงรถแล้วอ่ะ ขออภัยนะคะ นี่ค่ะ จ้า ใส่ตรงไหนได้ก็ใส่มันลงไป อืม
วันนี้พามาทำวิธีการถนอมเห็ดเอาไว้กินข้ามปีนะคะเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่เราทำไปฝาก ใส่เอาไว้ใส่ภาชนะเอาไว้ไปฝากน้องๆที่เมืองไทยแล้วนะคะ เราก็ทำเอาไว้กินเองด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เก็บไว้กินข้ามปีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่ย่าก็จะมาแพ็คเห็ดของพี่ย่าที่พี่ย่าอบแห้งเอาไว้อะนะคะ ใส่ในภาชนะบรรจุเก็บเอาไว้กินในฤดูหนาว หรือว่าปีหน้าพี่ย่าจะกลับเมืองไทยนะคะ พี่ย่าจะหอบหิ้วเอาไปเมืองไทยเอาไปฝากน้องชายน้องสะใภ้น้องสาวให้ได้กินกันค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ เวลาในการอบพี่ย่าก็บอกไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เครื่องสำหรับอบเห็ดแห้งเนี่ยก็คือเป็นเครื่องอบผลไม้อบ คืออบผักอบผลไม้แห้งนะคะทุกคน อันนี้พี่ย่ามาอบในห้องเก็บของไว้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่เวลาอบ มันใช้ระยะระยะเวลานานมากค่ะ ประมาณ สิบสาม ชั่วโมงที่ป๋ามิกอบไว้ให้พี่ย่านะคะ ปกติพี่ย่าอบ สิบหก ชั่วโมง แต่ป๋ามิกอบ สิบสาม ชั่วโมง ยังไงก็ได้ค่ะ เพราะป๋ามิกเขาใช้ หกสิบห้า องศา พี่ย่าใช้ หกสิบ องศา อยู่ที่เราเลยค่ะ ถ้าใช้ หกสิบ องศา เราต้องใช้เวลาประมาณ สิบหก ชั่วโมง ถ้าใช้ หกสิบห้า องศา สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราจะหั่นเป็นตอนหนาตอนบางแค่ไหนนะคะ กินได้เลยค่ะ
หอมเหมือนปลาหมึก <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชม จากที่เราอบเห็ดประมาณ ที่เราอบเนี่ยประมาณห้ากิโลนะคะ มันก็จะได้มาประมาณห้าขีด ไม่ถึงห้าขีดด้วยซ้ำค่ะทุกคน มันจะเบามากเลยค่ะ พอเราอบแห้งแล้วอ่ะ มันจะเห็ดมันจะเบามาก เนี่ยเราสามารถที่จะว่า ส่งไปเมืองไทยหรือว่าถือกลับไปเมืองไทยได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็เก็บเอาไว้เลยค่ะ ถ้าใครมีขวดโหลแก้วก็ใส่ขวดโหลแก้วเอาไว้ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่ถุงพลาสติกเหมือนที่พี่ย่าทำนี้ก็ได้ แล้วก็มัดปากเขาอย่างดีไม่ให้อากาศเข้า แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็สามารถเก็บเอาไว้ เก็บเห็ดเอาไว้กินข้ามปีได้แบบชิวๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่ย่าอบเอาไว้ประมาณห้าห่อแล้วค่ะ พี่ย่าจะเอาไปที่เมืองไทยนะคะ ก็ ห่อหนึ่งจะให้ ก็จะให้ทำอาหารได้ประมาณแกงได้หนึ่งหม้อใหญ่เลยค่ะทุกคน หรือว่าสองหม้อแล้วแต่เลยค่ะ แต่พี่ย่ากะว่านี่หนึ่งห่อนี่คือแกงได้หนึ่งหม้อใหญ่เลยค่ะ เพราะเราจะต้องใส่ผักใส่หญ้าลงไปใช่ไหมอ่ะ อืม ประมาณห้าห่อที่พี่ย่าอบเอาไว้ จะส่งไปให้น้องชายค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนฝากตำไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ